สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด สี่ คิว นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะเป็นยี่ห้อ KOMATSU นะครับรุ่น ดับเบิลยู เอ สี่ สามศูนย์ หก นะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมมาเป็นเลนส์วายนะครับได้เห็นภาพกันกว้างๆนะครับนี่นะอ่าเจ้าตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู เอ สี่ สามศูนย์ นะครับขีดหกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะครับแล้วก็ขนาดยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัว ดับเบิลยู เอ สี่ สามศูนย์ นะครับขนาดยางเขาจะเท่ากับตัว ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะได้เรื่องน้ำหนัก counterweight นะครับที่มากขึ้นมานะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะมีแรงม้าเยอะกว่าตัว ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ ทั่วไปนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเจาะลึกในส่วนของด้านบนหัวเก๋งแล้วก็เครื่องยนต์กันต่อนะครับเดี๋ยวดูสภาพของตัวปากบุ้งกี่คันนี้ก่อนนะครับเนี่ยนะฮะ อ่าขนาดบุ้งกี่ก็จะ สี่ คิว นะครับตามที่ได้เกริ่นไปตามต้นคลิปนะครับเนี่ยนะฮะ อ่าสภาพบุ้งกี่ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่นะครับเนี่ยนะฮะ ก็นี่นะครับช่วงแขนของเขานะครับก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านหลังบุ้งกี่นะครับเนี่ยนะฮะเนื้อเต็มหมดเลยนะครับอ่าตัวนี้มาสวยนะครับเพิ่งถึงไทยสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวอาจจะมีวิดีโอนะครับตอนที่เขาครับทดลองใช้งานหน้าร้านกว้างๆนะครับส่งให้ลูกค้าดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับมาประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดบังโคลนเอ่อบังโคลนกับบันไดนะครับก็ไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยทะลุเช่นกันนะครับเนี่ยนะฮะ บังโคลนกับบันไดเขาอยู่ในสภาพที่ดีหมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับเดี๋ยวให้ซูมเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดาลูกเดียวแบบนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเจ้าตัว สี่สามศูนย์ หก คันนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถใช้เกียร์ออโต้เข้ามาให้ด้วยนะครับอ่าแต่ว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเล่นอีกทีหนึ่งนะครับอ่านี่นะเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพบอดง body ด้านหลังของเขาเนี่ยก็สวยงามนะครับตามสไตล์รุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะ ไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยทะลุนะครับคัสซงคัสซีนี่ไม่มีรอยผุเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับคันนี้มาสีดีมากนะครับสวยมากนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ช่วงเวทท้ายของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวพัดลมด้านหลังนะครับก็จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกรุ่นใหม่แล้วนะครับอ่านี่นะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ body ฝาอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ไม่มีรอยผุหรือว่ารอยทะลุเลยนะครับ สวยนะครับยางนี่โอ้โหบอกเลยนะครับใช้กันได้ยาวๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นยาง Bridgestone เป็นยางญี่ปุ่นแท้หมดเลยสี่เส้นนะครับความเหนียวความทนทานนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนถัดไปกันบ้างนะครับเป็นส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันครับว่าเขามีสภาพหัวเก๋งเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว สี่สามศูนย์หก คันนี้นะฮะหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยนะฮะและอย่างที่ลูกค้าได้เห็นนะครับก็เรียบเนียนนะครับไม่ได้มีจุดแตกหักของเนื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับเนี่ยนะฮะ อ่าสภาพเรียบเนียนนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นรถที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับขนาดเอ่อระบบ control ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับอ่า แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันเกียร์ออโต้นะครับที่อาจได้แจ้งไปข้างล่างตะกี้นะครับมันจะสามารถควบคุมได้ง่ายๆด้วยการแค่เราบิด volume แค่นี้นะครับก็จะเป็นออโต้นะครับแล้วก็เป็น manual นะครับอ่าสามารถเลือกปรับได้สองแบบนะครับตามคนขับเลยนะครับตามใจคนขับเลยนะครับแล้วแต่คนขับถนัดได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าในแผงคอนโซลของเขานะครับ นี่นะครับสวยนะครับเดี๋ยวเราลองนั่งแล้วก็เดี๋ยวลอง test ความเร็วแขนกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ พอเป็นรุ่นใหม่ก็ใช้งานง่ายนะครับแค่เราใช้นิ้วดันเนี่ย มันก็จะขยับแล้วนะครับ นี่นะครับความเร็วก็โอ้โห ตามไม้ตามมือมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวปิดที่กันแดดนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ค่อนข้างทำงานทำงานตามไม้ตามมือนะครับ นะฮะ นะกดตัวลอยสบายๆนะครับ อ่าไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะฮะ เครื่องไม่มีวูบนะครับบอกเลยนะครับ นะครับจังหวะขึ้นลงจังหวะเอ่อจังหวะเอาแขนลงกดตัวนะครับก็ทำได้ดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ตามไม้ตามมือมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะเนี่ยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นด้านบนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมลองเบิ้ลเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์เขาทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับควันดงควันดำแทบไม่มีเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันบ้างครับเป็นส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างฮะว่าเขามีสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับกับเจ้าตัว สี่สามศูนย์ หก คันนี้ครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเขาก็ใช้เป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับขนาดเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานของรถตัก ดับเบิลยู เอ สี่สามศูนย์ หก นะครับเดี๋ยวเราลองดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้จะเป็นในฝั่งของเทอร์โบนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ นะครับเครื่องยนต์ของเขาก็แห้งๆดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งของหัวฉีดกันบ้างนะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวลูกค้าลองฟังเสียงนะครับก็จะสังเกตได้ว่าเสียงเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างแน่นปกติดีมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูฝั่งหัวฉีดกันบ้างว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับสภาพเครื่องยนต์ของเขาก็แห้งๆดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะพอเป็นรุ่นใหม่นะครับแผงหม้อน้ำของเขานะครับก็จะสามารถ service ได้ง่ายๆนะครับเนี่ยนะฮะกว้างนะครับเวลาเป่าลมทำความสะอาดเนี่ยก็จะทำได้ง่ายมากๆนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สี่สามศูนย์ หก คันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในตัวรถตัก KOMATSU WA สี่สามศูนย์ หก คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรอัดได้ที่ด้านบนขวามือได้เลยนะฮะอ่าหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับที่อาจจะมีรูปรายละเอียดนะครับของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานกว้างๆนะครับส่งให้ลูกค้าเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถตัวจริงที่หน้าร้านนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะฮะที่อาจจะมี location หน้าร้านนะครับส่งให้กันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับก็สามารถเอ่อทักไลน์มาขอวิดีโอไลฟ์สดกับอัดได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวอาจจะพาไปดูจุดละเอียดนะครับตามตัวรถนะครับตามที่ลูกค้าต้องการอยากจะดูเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปไลฟ์สดรอบคันแบบสดๆร้อนๆให้ดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบริการเอ่อที่ทางร้านทำให้กับลูกค้านะครับถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกเดินทางนะครับอ่าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับอ่านี่นะครับตัวนี้มาสวยนะครับเครื่องยนต์แรงพร้อมใช้เลยนะครับปั๊มเปิมแรงพร้อมทำงานเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบนะครับก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA สี่สามศูนย์ หก คันนี้ครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ